สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาชม การนำเสนอของทางช่องเรานะครับ วันนี้ก็ ขึ้นบนนะครับรัฐบาลไทยแนวทางเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ตัวเป็นแนวทางและสถิตินะฮะสถิติ เดี๋ยวเอามาบอก FC นะครับ ก็สูตรนี้นะครับ มีความน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็ FC ที่กำลังเดินทางนะครับ ถ้าคลิปลง ในวันที่ 29 นะครับ 29 30 นะครับ30 ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ FC ที่ถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็เดินทางไปทางไหน นะครับ ก็ขอให้ปลอดภัย และก็ขากลับนะครับ ขากลับกรุงเทพหรือ ที่ทำงานนะครับของแต่ละท่านก็ เดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับ สูตรนี้มาดูกันเลยนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนที่พักผ่อนอยู่ที่หมายเดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็เที่ยว ออกเที่ยวในระแวก นะครับ จะเดินทางทางไหนก็ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ สูตรบนสูตรนี้มีประวัติยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สถิติ น่าพอใจยังไง มาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้ หลักหน่วยนะครับเอาให้ชัวร์เลยหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ก็ มานะครับ ทั้งปีของปี 68 นะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติของ ทุกตัวกันนะครับ มาดูการ ตัวใช้ คำนวณก่อนนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น1ครั้งนะครับ หลักสิบ2ตัวล่าง1ครั้ง หลักหน่วย2ตัวล่าง1ครั้งนะครับ หลักสิบ3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ หลักร้อย3ตัวท้ายนะครับ ครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หลัก10 3ตัว ท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10 3ครั้งนะครับ FC นะ หลัก10 3ครั้งนะครับ หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้ง นะครับ1ครั้ง สูตรนี้มี นะครับ ตัว เปลี่ยนสูตร ที่1นะครับ1คงที่นะครับคงที่ในการคำนวณของสูตรนี้ทุกครั้งคือตัวเปลี่ยนสูตรนั่นเองนะครับ สูตรนี้ มาได้ทั้งหมดเลยนะครับประวัตินะครับเอาเป็นว่า มานะครับ บนนะครับ สูตรนี้คือมาบนนะครับ มาได้ทั้ง2ตัวนะครับ นี่คือตัว มาบนนะครับ2ตัว3ตัว ตัว หลักหน่วยเดี๋ยวมาดูประวัติกันเอานะครับดูประวัติกันเอาสูตรนี้เราก็คำนวณได้มาที่นะครับ ได้มาที่1 2 3 4 5 6 7นะครับสูตรนี้เราจะ ใช้7ตัวนะครับ ก็7ตัว นะครับ7ตัว หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับก็ได้13นะครับ13หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับได้7 7บวก13ก็เป็น20เป็น20นะครับแต้มเต็มนะครับก็เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่จะได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องเลขเยอะ หลัก10นะครับ2ครั้ง นะครับ10 3ตัวหน้าครั้งที่1 3คูณ2ก็เป็น6นะครับบวกหน่วย1 1ครั้งนะครับก็เป็น7 7บวก6หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับก็เป็น3 3บวก0หลักร้อย3ตัว ท้ายครั้งที่1นะครับ3บวก0ก็ไม่มีแต้ม3เท่าเดิมนะครับ3บวก3เป็น6หลัก10นะครับ หลัก10ของ3ตัวท้ายครั้งที่1 6บวก9เป็น15นะครับ5บวกคงที่เอาหน่วยมาบวกตัวคงที่นะฮะตัวเปลี่ยนสูตร5บวก1เป็น6สูตรนี้ก็จะได้มาที่ ตัวแรกเลยนะครับ6สูตรนี้ทั้งหมดก็เรียงกันเลยนะครับ6ก็เพิ่มไป1ก็เป็น7 7เพิ่มไป1ก็เป็น8 8เพิ่มไป1ก็เป็น9นะครับ9เพิ่มไป1ก็เป็น0 0เพิ่มไปอีก1ก็เป็น1แต้ม1เพิ่มไปอีกก็เป็น2สูตรนี้ จะใช้ทั้งหมดนะครับ ใช้ทั้งหมด7ตัวนะครับ7ตัว7ตัว7ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่มแสงไฟอีกนิดนึงนะครับ FC นะ เพิ่มแสงไฟอีกนิดนึง7ตัวนะครับสูตรนี้7ตัว ประวัตินะฮะมาดูประวัติกันก่อนนะครับ FC นะประวัติกันก่อนนะครับ ประวัติคือมา หน่วย นะครับ มาหน่วย มาหน่วย24งวดนะครับ24นะครับ มาหน่วย24งวด มา เป็นคู่เงินนะครับ มานะครับเอาเป็นคู่เงินเลยนะครับ คู่เงิน17งวดนะครับ มา3ตัวนะครับ มา ครบ3ตัวนะครับ14งวด นะครับ สูตรนี้นะครับประวัติเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ2ตัว3ตัวก็แบบนี้นะครับแต่มาหน่วย24งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่25นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่25นะครับ งวด 25 ต้อนรับปี ใหม่กันเลยนะครับ2 1นะครับเดือน1 6 69นะครับ FC 69 69 69ดังนั้นสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ สถิตินะครับสถิติ10งวดล่าสุดนะครับ10งวดล่าสุด10งวด ล่าสุดนะครับ10งวดล่าสุดนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ10งวด ล่าสุด ล่าสุด10งวดล่าสุดมาเป็นคู่เงินเลยนะครับมาเป็นคู่เงินนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ10งวดล่าสุดนี่คือมานะครับ มา คู่เงินเลยนะครับ10งวดล่าสุดนี่มาคู่เงินเลยนะครับนี่คือสถิตินะครับ FC ก็ดูสถิติก่อนนะครับถ้า FC ท่านไหนชอบคำนวณก็ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ เลขที่ จับมาเลยนะครับทั้งหมดมันจะได้อยู่42คู่นะครับ ถ้าจับคู่จะได้เป็น42คู่แต่แอดจะตัดเอาสูตรลดต้นทุนออกแล้วนะครับตัวไหนที่ สูตรย้ำนะครับที่ตัดออกคือสูตรไหนเดินเราเดินตาม เราเดินต่อ นั่นคือหมายถึงว่าสูตรไหนที่เดินสูตรลดต้นทุนที่เดินอยู่เราก็มาตัดเพราะสูตรนั้นยังเดินอยู่นะสูตรไหนเดินเราเดินต่อก็แอดจะมาตัดแล้ว FC จะ ไปจับคู่ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับ แอดจะตัดนะครับ จะตัด ให้ดูนะครับจับคู่มี10นะครับ16 17 19นะครับ01 06 07 21 27 60 61 69 67 70 71 79 8 1 8 6 8 7นะครับ9 6 9 7ทั้งหมดนะครับก็จะมี1 2 3 3 7 21นะครับ3 7 21ก็จะมีอีก1คู่นะครับอีก1คู่ก็จะเป็นที่76นะครับ76อีก1คู่76นะครับ76ตัวนี้นะครับ7ตัวนะครับทั้งหมดจะมีอยู่7ทั้งหมด22ชุดนะครับ FC ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับตัวนี้ย้ำนะครับ คัดออกมาจากสูตรนะครับ คัดออกมาจากสูตรลดต้นทุนที่เดินอยู่นะครับเราก็เดินต่อ นะครับงวดต่อไป ที่จะถึงนี้นะครับ เราไม่ทราบว่าเขายังจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ทั้งหมดก็22นะ22คู่นะครับ22ชุดนะครับ22คู่22ชุดนะครับ ในสูตรนี้นะครับสถิตินะครับ นะมาหน่วย24งวดนะครับ ใน7ตัวนี้มาหน่วย24งวดมาเป็นคู่เงินนะฮะจับเป็นคู่เงินบน17งวดนะครับมาครบ3ตัวเลยนะครับ3ตัวบนเลย14งวด ของปี68นะครับสถิติของปี68 10งวดล่าสุดนะครับมาต่อเนื่องเป็นคู่เงินนะครับ ตั้งแต่09นะฮะ09มาเลยนะครับ09มาเลยจะมาเป็นคู่เงินเลยนะครับ จะมาเป็นคู่เงินเลยนะครับตั้งแต่09มา เริ่มตั้งแต่24นะครับ324เป็นต้นมานะครับที่มาต่อเนื่องนะครับ10งวดหลังมาเป็นคู่เงิน10งวดหลังนะครับดังนั้น FC ถ้าชอบสูตรนี้ก็ลองจับดูใน7ตัวนะฮะ10งวดหลังมาเป็นคู่เงินนะครับสถิติก็ดูด้านซ้ายนะครับ เราก็จะมีสูตรบน3สูตรนะครับสูตรนี้เป็นงวดที่25ของ หน่วยบนนะครับถ้าเป็นคู่เงินก็จะเป็นงวดที่18มาครบ3ตัวก็จะเป็นงวดที่15นะฮะสถิติก็บวกไปนะครับ ว่าจะมาตัวไหน2ตัวคู่เงินจะมาไหม1ตัวมาหลักหน่วยบนจะมาไหมนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวเราค่อยหาตัวลดต้นทุนแล้วก็ไปเปรียบเทียบอีก3สูตรที่ เป็นคู่เงินที่เดินอยู่นะครับ ทั้ง2สูตรก่อนหน้านู้นนะครับที่ให้ลงไปแล้วนะครับดังนั้นสูตรนี้ก็หลักหน่วยนะครับก็จะเน้นอยู่ที่7และ9นะครับถ้าสูตรนี้นะครับสูตรนี้จะเน้นที่7และ9นะครับก็จะมีนะครับถ้าเป็น หน่วย7และ9ก็มี1719นะครับ27นะครับ07 67 69นะครับ79 87 97เน้นที่7ก่อนนะครับ7และ9เป็นหลักหน่วยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหา สูตรอื่นมาตัดสูตรไหนที่เดินเราก็จะมาตัดแล้วก็ดูคู่เงินอีกทีหนึ่งนะฮะแต่หลักหน่วย สูตรนี้จะเน้นที่7และ9ถ้าเขายังเดินต่อนะครับก็จะ1 2 3 4 9ชุดนะครับ ที่มี7และมี9เป็นหลักหน่วยนะครับ มี7และมี9เป็นหลักหน่วยก็จะมีอยู่9ชุดนะครับ เดี๋ยวจะไปชนกับสูตร2สูตรก่อนหน้านี้ตัวไหนมั่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันและก็มาจับเป็นชุด ชนหลักร้อยตลอดกาลอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เอาแนวทางของสูตรนี้มาฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับดูสถิติดูประวัติด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม